เย้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ling Noy Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวอะไร ทำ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 เห็นสติกเกอร์ไหม ผ้าปิดจมูก BNK นะคะ
Okay.
เย้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง กล่องก็ห่อมาแบบว่าแน่นหนาเหมือนเดิมนะคะ แน่นหนามากด้วย แต่ว่าสติกเกอร์ก็น่ารักเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราต้องทำการแกะก่อนนะคะ ของ Ling Noy นะคะ ได้สั่งให้นะคะ ก็น่าจะประมาณแบบว่าช่วงต้นเดือนมกราหรือเปล่าที่เขาเปิด pre-order กัน อุ้ยนี่ไงแกะออกมาแล้ว อุ้ยก็คือ Ling Noy จะเอาของใครเป็นไปไม่ได้นะคะ นอกจากเจ้า Orn นั่นเองดูห่อมาแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนว่าเป็นเนี่ยค่ะ Mask BNK Two Shot On นี่ค่ะ เขียนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันจะเป็นเนื้อผ้าแบบไหน วันนี้มาไม่นานนะคะ ว้าว โอ้ นี่ หอมกลิ่นขี้เก๊กมาก นี่นะคะ ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ เขียนว่า Orn ก็สายรัด อ๋อ อย่างนี้นะ นี่ แล้วนี้ก็เป็นที่รูดเหมือนเดิม อย่างนี้ ก็ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าก็จะเป็นผ้าเหมือนผ้าลื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะคะ ว่าจะโอเคไหม อย่างนี้หรอ นี่น่าจะข้างหน้า อุ้ย เดี๋ยวเราจับก่อน นี่อันนี้น่าจะข้างหน้า ดึงสายว่าจะพอดีไหม เงียบ แต่ว่าก็จะเหม็นกลิ่นนิดนึง เราต้องไปซักก่อน นี่นะคะ ใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ รู้สึกว่าจะใหญ่รับใบหน้าพอดีนะคะ นี่ไง เรียบร้อย เราก็แค่ดึงสายนี้ให้มันแน่นๆ โอ้โห เป็นไงคะ เท่มากเลย วันนี้นะคะก็ไปแล้วเพียงเท่านี้นะคะ มารีวิวแค่นี้ เพื่อนๆคนไหนได้กันหรือยังคะ ถ้าได้ของใครก็รบกวนช่วยมาเม้นมาโชว์ว่าได้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ